กว่าผมจะลงคลิปนี้ไปเกมนี้คงปิดช่วงทดสอบเบต้าไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเฟสนะฮะ โดยวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกม Exoborne นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับคุณผู้ชม gameplay ของมันเนี่ยจะเป็นแนวที่เรียกว่า Extraction Shooter นะครับ gameplay loop ของมันเนี่ยอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ให้เราจัดของลงมาในแผนที่เก็บของแล้วก็ออกมานะครับ ซึ่งตัวรูปแบบ gameplay มันก็จะคล้ายกับเกมรุ่นพี่อย่าง Escape from Tarkov หรือ Delta Force ในโหมด Operation นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเฟซก็มี gameplay บางส่วนที่ได้ไปลองเล่นกับเพื่อนๆมาให้รับชมกันนะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ยังไงเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเลยนะครับ
ถ้าอยากเจอคนเยอะๆสองหมื่นห้าเจอคนบ่อยมีม่วงด้วยเกิดเรื่อยๆน่าจะเป็นเขียวด้วยสีฟ้าใช่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะลองดูแต่ตอนนี้น้องที่มาเล่นด้วยเฟซมันยังไม่นี่ยังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่เดี๋ยวฝึกก่อน
เฮ้ยผมว่าตี้เรารอบนี้น่าจะดีว่ะ ดูตัวที่มันแต่งตัวมาดิ
ตึงนะตึง
ตึงนะ ตึงอยู่นะ จะไปไหน นี่เหรอ
เพื่อนเรา mark แล้วเนี่ย
นี่เหรอ
ไอเนี้ยเล่นเป็นแน่นอนเออ
เออ
ถ้ามีรถนะชีวิตจะสบายขึ้นเยอะเลยเฮียไปแล้วเพื่อนไม่ไม่ฟาร์มนะเราไปเอาของรวยมันจะฟาร์มอ่ะเล่นเป็นเฟซตามทันปะ
ทัน
กูไปอย่างเดียวไอ้กูไปอย่างเดียวเลย
คือชุดนี้กูไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหมกูไปนู่นอย่างเดียวเลย
อืม รู้แน่ว่าตรงนั้นอะของเยอะไง เฮ้ย
เฮ้ย
คนเหรอวะ คุณคุณคุณ
มาร์ค
มาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
ไล่ยิงพี่อยู่
ก่อแตกก่อแตก ข้างล่าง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  โอ้ไปหนึ่งผม repair ก่อนไปหนึ่ง ข้างหลัง หมอกลง ข้างหลังคนยังเคลียร์ยังไงยังไม่เคลียร์นะ
น็อกน็อก
เพื่อนเราเนาะ หลัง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 นี่นี่
อีกตัวนึงเจ็บมากโอ้โหเฮ้ยเอ้าเพื่อนเราน็อกเหรอ
เออเพื่อนเราน็อก
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เจ็บมากแล้ว
เออ
สวยสวยสวย
โอเค เฮ้ยมี
ไม่เป็นไรหลบก่อนหลบก่อน
หลบอยู่หลบอยู่ รีแพร์ของอยู่ไปนึง ทำตายระวัง
แป๊บนึง โอ้โหเฮียโดนด้านข้างยิงข้างบนข้างบน
กระสุนหมดไปนึง
เฮียเอ้ยที่ชุบเพื่อนไม่มีเหรอวะ เอามาอันเดียวไม่พอ
ผมเก็บได้สองไปนึงนะผมขอรีหนีไปนึง รีอยู่
พี่กำลังคานอยู่
เออพี่คานมาได้ไหม
คานอยู่ตรงพี่ดึงได้นะมันจะไปชุบเพื่อนตรงศพเพื่อนมันมีสองตัวตรงนั้นน่ะ
เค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 
ทัน ไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยชุบได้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 ชุบตรงศพพี่อะชุบได้
มันซ้ำเหรอ มันซ้ำปะ
ไม่ไม่ชุบได้ชุบได้ซ้ำก็ชุบได้
อืม
นั่นเห็นละ ทันเหรอ
มีเกาะรีอยู่ไม่เป็นไร
เหมือนมานะ มันน่าจะชุบเพื่อนอ่ะ
อืม
มันอยู่ด้านซ้าย
เห็นแล้วละ กอแตกกอแตกกอแตก
ระวังระวังระวังอีกตัวนึง ปั๊มเกาะไป เพื่อนแม่งตายซะโล่งเลยเฮีย
กอแตกกอแตก
สองตัวตัวอยู่ไหนวะ
มันลงกับที่มันมันดับอะไรวะ
เฮ้ยระวัง
ผมอ้อมฝั่งได้ไหม
ได้ได้ได้อ้อมไป
เอ้ยโอ้โหมันดักข้างไว้นึง
อย่าอย่าดาวอย่าดาวอย่าดาวหนีไปหนีไป
ไม่ดาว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 หนีอยู่หนีอยู่
มันมันตามเองไปปะ
ไม่ตามไม่ตาม ตามอยู่ตามอยู่ โอ้โหไม่มีเกาะว่ะใช่พี่ชุบคุณก่อนเลย
พี่กำลังชุบเพื่อนอยู่ ชุบแล้วชุบแล้ว
มันซ้ำผมดาวแล้ว ไม่มีเกาะสู้มัน มันอยู่บนศพผม
อีกตัวอยู่ตรงนี้เจ็บมาก
รุมมันก่อนเลยเออ สวย
โอ้โหเฮียเออเพื่อนเอามันดิ ดึงดึงเพื่อน เฮ้ย
skill มันปะข้างบนบนผาบนผา
แต่ว่าไอสัตว์ โอ้ยลูกหมด ลูกช้าที่หาย เพื่อนมึงดาวนี้สองคนไหนสัตว์
เพื่อนเราขึ้นแล้ว
อ้าวยังไงอ่ะไอ้เฮีย
สวย สุดยอด หมดตี้ปะ
หมดหมดหมด
สุดยอด
เดี๋ยวพี่ไปชุบเอง
โอเคพี่ เชียร์เดือดมาก
เดือดเดือด
แต่มันดีที่เราตายแล้วเพื่อนยังไอ้นี่ไง
เจอคนเจอเจอคนเป็นเหมือนกันอะ แม่งแทบไม่ทำอะไรเลยเฮียกูอะ ดีว่าดึงเพื่อนขึ้นมาได้ดีว่ามันวิ่งตามเองไปอะ
เออ
อีกตัวนึงแม่งมัวแต่อ้อมอยู่ไม่เฝ้าศพ เพื่อนเก่งมาก
มันเป็นงานดูมัน
ยิงไม่แม่นเลยยิงไม่โดนเลย
ดูมันแต่งตัวก็รู้แล้วแม่งเป็นงาน
เมื่อกี้ไอ้ช็อตล้มช็อตแรกอ่ะนึกว่าเพื่อนจะเก็บได้เฮียเพราะว่ามันแบบอยู่ประชิดรถเลยไงนึกเพื่อนจะเอาได้
<laughs> โอ้ยให้ได้ให้ได้ให้ได้ ขอเกาะหน่อยนะ
จะไปนู่นเปล่าเพื่อน revive kit เก็บยังอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แม่ง revive kit อ่ะจำเป็นเมื่อกี้อ่ะขึ้นมารอบนึงอ่ะ
ทำไมอันนี้มัน repair ไม่ได้ว่า อี ดี ซี Niton Armor คนละเกรดกันเหรอ
มันคนละมันมันคนละเกรดกันไม่ได้นะเซรามิกก็ต้องเซรามิกอ่ะ
เอาเหรอ
steel ก็ต้อง steel ก็ไออะไรแอนลอยแอนลอยก็ต้องแอนลอย
เอาเกาะมาคนละเกรด
เอ้ยไม่มาตรงนี้หน่อยเฮ้ยช้าคนเดียวอะคนเหรออุ้ยบอสไอ้เหี้ยหาเหลี่ยมหามุมก่อนแล้วกันไอ้สัตว์สู้อะสู้ไหวอยู่
ไม่เหมือนมีเสียง sniper ลอยมาเลยวะ
เร็วๆดิ
ลูกน้องเคลียร์
ฟังอู้
ควันขึ้นแล้วพังสวย
สิบวิสิบวิ
อะไรยังไม่พลาดกระพริบกระพริบกระพริบเอาพายุมา
พายุมาโอ้ยดีนะมีเกาะเหี้ยโอ้โหเพื่อนเราไปเอาของเลสละเฮ้ยเหี้ยออกมาจากเครื่องเหี้ยนี้เฮ้ยมา
ตาย
ไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันออกมาจากเครื่อง
อืมฉ่ำโบ๊ะ
เราบินได้เลยนะลงมา
เออ
ไปมาเฮีย
มีคนมา
รีบไปรีบไปหนีเลยหนีเลยของเราเยอะไม่คุ้ม
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วจ้า หนีไปตรงไหนไอ
นั่นไง mark แล้ว
อ๋อ mark ตรงเงินใช่ไหมตรงเงินใช่ไหม
ทางออก ใช่
โอเค
ไม่มีเกาะด้วย
เหมือนกัน เพื่อนเราตามทันป่ะน่ะ
ทันอยู่แหละเราตัวรอดได้เกาะมันยังเต็ม
แถวนี้ยิงกันเดือดมากเลยเนี่ย
ไปไปกดเสาให้หน่อย กดเสาแล้ววิ่งออกมาอย่าอยู่ตรงเสานะ
กำลังอยู่ เออ ไปเลยมันยิงผมผมไม่มีเกาะขอ โอเค thank you
เดี๋ยวแล้ว
ขอแล้ว
ออกมาอีกตัวนึง ได้ลงนะ
Really want out. On my way.
ตาย
Incoming. Good work out there. Be sure to check in with Mesh and let her know our little foray went well.
ฮอมาไม่ต้องรีบขึ้นฮอก็ได้นะ
โอเค
รอให้มันใกล้นี่ก่อนเรามีรถอ่ะ มีอะไรขึ้นมาขึ้นรถแล้วก็ขี่หนีออกไปได้นะ
โอเค
เตรียมรถไว้ อย่าชนอย่างเดียวพอรถมันเลี้ยวยาก
Extraction landing. Stand clear.
พอมาแล้ว
Reborn, this thing is a bullet magnet. Let's go.
Enemy เพื่อนมาศัตรูคนคน
คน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 
ขอแตกหนึ่ง ดาวดาวเอ้ยยังนี่หว่า ดาวพี่ดาวดาวดาว ดาวหนึ่งตัว
กูไม่มีเกาะไอ้เหี้ย
ดาวสองดาวสองดาวสอง
ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว ฉ่ำโบ๊ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปแล้ว
เพื่อนมึงตาย
<laughs> ผมดาวมันไปสองไงแม่งก็เลยไม่บุกเข้ามา
มึงตาย กูไม่มีเกาะกูมีเกาะกูสู้มึงไอ้เหี้ย
<laughs> ผมก็ไม่มีเกาะเว้ย ไม่กล้าวิ่งเข้าใส่เหมือนกันแค่บอทยังกลัวเลยพูดตรงๆไม่มีเกาะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้บอทที่ที่เราไปเปิดห้องอ่ะอันนั้นคือจะเป็นบอทโหดจะยิงแรงมาก โอ้ฝนตกด้วย โอ้โห
ฝนตกด้วย
มีแต่ไกลๆมา
เออ ไปนี่พี่ไปนี่เลยไหมไปนี่เลยไหม
แย่มากแล้ว เฮ้
<laughs> เอ้ยโอ้โหดักจุดเกิด
ย มาถึงเจอเลยเฮีย อ๋อเป็น ดี เอ็ม อาร์ ว่ะโคตรดี
ตาย ไอ้ห่าหรือว่าคนไอ้สัตว์ว่าดักจุดเกิดกู
ขึ้นได้วะ ไม่ถึง ไม่ถึงว่ะ ได้วะ ไม่ได้อยู่เหลี่ยมนี่ได้อยู่
เหลี่ยมไหนวะ
หาเหลี่ยมที่มันขึ้นได้อะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูจะบอกไง <laughs> กูจะบอกไง
จะคนนึกกูตายหาอะไรสัตว์ขึ้นไม่ได้
เดินย้อนไปอีกก็ได้เนี่ยยืนเดินย้อนไปตรงเนี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ชีวิตกู
ไอ้ข้างบนนี้ก็มี นี่นะ
นี่เหรอ
มีอะไร search สักอย่าง มีคนปะไม่มีเลยนี่ ไม่มีบอทเลย
มีบอทอยู่ เนี่ยบอทตรงนี้ตรงรถอะเดินอยู่สองสามตัว
เฮ้ย เฮ้ย เสียงปืนข้างล่าง
นี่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 พี่
คนคนสองคนเลยสองคนเลย
เห็นเห็นแล้วเห็นดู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 ดูเอาวะ วิ่งกันอยู่วิ่งกันอยู่วิ่งกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งทำอะไรวะ
รอรอรอ
อะไรกันนะ มองไม่เห็นว่ะเฮียมันอยู่ใต้ต้นไม้
มันเล็งเราอยู่พี่
มันยิงเองเหรอ
ดาวหนึ่ง
ซ้ำเลยซ้ำไม่ตายอ่ะ
ตาย
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้เรา
ใช่
ไปไหนแล้ววะ
ผมเฝ้าศพเพื่อนมันอยู่
เอาเห็นละ
ตรงไหน มาร์กนะ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ วิ่งมานี้ละ เจ็บปากคอแตก อยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย
โอเคโอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งอ้อมอ้อมท่อไป
ดาว
สวยซ้ำเลย มีแค่สองตัวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ มีแค่สองตัว นี่ก็เป็น gameplay Exoborne บางส่วนที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับ ส่วนตัวเฟสเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสันทัดกับเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าพอได้มาลองเล่นจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราสนุกกับเกมนี้มากกว่าที่เราคิดนะคนดู แล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรอีกหลายๆอย่างมากๆที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยยังไม่ปล่อยของออกมานะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าถ้ามีการเปิดทดสอบเบต้าช่วงหน้า หรือวันที่มีการปล่อยเกมนี้ออกมาจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นกว่านี้กับเกมที่ชื่อว่า Exoborne นะครับสำหรับวันนี้เฟสขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามชมคลิปนี้กันมาจนถึงตอนนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ